สวัสดีค่ะ สวนป่าธัญเทพ วิถีเกษตรตามใจฉันนะคะ มื้อนี้จะพามาชมสวน อันนี้ก็สร้างได้ขึ้นมาได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะ จากมกรา เฮาก็ทยอยลงต้นไม้เนาะ โซนนี้จะลงเป็นหญ้าหวาน เพราะว่าเฮาใส่เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ก็จะลงในโซนนี้แล้วก็แซมไปด้วยยางนานะคะ จะลงยางนาไว้นะคะ กับมีมะละกอ ต้นสักทอง ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็เอามาลงไว้ เพราะว่าโซนนี้นี่จะบ่ค่อยลงไม้ใหญ่ เน้นเป็นหญ้า ผ่านไปอีก 4-5 ปี ถ้าต้นไม้เฮาใหญ่ขึ้น หญ้ามันก็จะค่อยตายไปนำเนาะ ก็เลยตอนนี้เน้นหญ้าก่อน ก็แซมไว้นะคะ แถวนี้จะเป็นพะยูงนะคะ โซนนั้นจะเป็นพืชผักสวนครัว ก็จะมีผักผลไม้ที่เฮาอยากกิน มีผักติ้ว กล้วยน้ำว้านะคะ ผักหวานป่า ประเภทแบบนี้นะคะ เฮาก็จะลงโซนนั้นเป็นขิงข่าตะไคร้ แบ่งเป็นโซน แล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นลงไม้ยืนต้นยางนานะคะ ก็จะแซมกล้วยไว้ มะฮอกกานี กระถินเทพา คลองน้ำก็จะปล่อยปลาธรรมชาตินำ มีปลาสร้อย ปลาตะเพียน ปลานิลนะคะ ปลาดุก ปลาข่อ ส่วนโซนนี้ก็ทยอยลงนะคะ เพิ่งลงปีนี้นะคะ จะเป็นยางนา เน้นไปที่ยางนานะคะ บางต้นก็อาจจะ <coughs> ทันได้ขึ้นเนาะ มันก็ตายไปบ้าง อันนี้ตัดหญ้าแล้ว แล้วก็สิมีการเอาแกลบดำมาใส่นะคะ เตรียมพร้อม มันเจ้าของสวนเพิ่นหดบักแตง ทางเพิ่นจะเป็นแตงค้างนะคะ แตงพันธุ์โบราณลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักแตง คลองตรงนี้จะเป็นคลองสายไกลนะคะ <coughs> ที่แรกว่าจะปูผ้ายาง ที่นี่ก็เลยว่าจะไว้ถ้ารับน้ำ จะปล่อยไว้ คือจะบ่ปูผ้ายางนะคะ จะปูแค่ส่วนแรกกับส่วนหัวกับส่วนท้ายคลองนะคะ ในริมคลองของเฮาก็จะลงเป็นบักพร้าวน้ำหอม เน้นบักพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้ปลูกได้ 6 เดือนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะต้นงาม ริมคลองนี่ก็จะลงหญ้าไว้นะคะ อันนี้บัวแดง บัวสาย ในคลองจะเป็นบัวสายคุณนายตื่นสายนะคะ อันนี้หญ้าหวาน แซมกับไม้ต้นคือยางนา ประดู่ หน่วยบักแตง ใหญ่คัก ประมาณ 40 เซนได้นะคะ นี่เป็นแตงโบราณ จะเป็นลูกประมาณนี้นะคะ วิธีรดน้ำนะคะ ก็จะรดประมาณนี้นะ พามาเบิ่งบัวสายสีขาว แล้วก็สีชมพูอ่อน ลุ้นๆ นะคะว่าจะขยายได้บ่ อันนี้คือบัวขาวนะคะ บัวสายขาวกำลังมีดอก ฝั่งนั้นก็จะเป็นบัวแดงนะคะ เป็นสาย อันนี้คือสีชมพูอ่อน แต่มาเหลือต้นหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกสวย นี่คือบรรยากาศของสวนป่าธัญเทพ วิถีเกษตรตามใจฉันนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ